ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการเงินด่วนกู้เงินไวๆเอกสารน้อยๆเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะไปกู้สินเชื่อประเภทไหนดี วันนี้ผมจะบอกให้เลยว่าสินเชื่อประเภทที่กู้ได้ไวที่สุด แล้วก็เอกสารน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยถูกออกแบบมาให้กู้ในยามฉุกเฉินนะครับผมแต่แน่นอนครับว่าไม่มีสินเชื่อตัวไหนที่ perfect ทุกด้านเสมอไป การกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็ต้องแลกกับการที่มีดอกเบี้ยแพงกว่าตัวอื่นๆนะครับแพงกว่าสินเชื่อบ้าน แพงกว่าสินเชื่อรถนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แพงจนน่ากลัวนะ มันก็ยังคงแพงอยู่ในกฎหมายที่กำหนดนั่นแหละนะครับผมตามกฎหมายกำหนดเลยนะเพียงแค่มันอาจจะดูแตกต่างกว่าตัวอื่นเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมก็ลองเลือก ข้อมูลดูแล้วกันนะครับผมว่าจะกู้หรือเปล่านะแต่ถ้าสนใจจะกู้เนี่ยนะฮะวันนี้ผมจะพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคลของธนาคารเกียรตินาคินนะครับผมก็แน่นอนว่าธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยนะฮะให้บริการค่อนข้างที่จะหลากหลายสินเชื่อมากเลยนะครับผมก็ใครที่อยากได้สินเชื่อประเภทอื่นเนี่ยสามารถไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเขาได้นะฮะ ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรเนี่ยนะครับให้บริการสินเชื่อตัวนี้ที่มีชื่อว่า kkp personal loan นะครับผมเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่เราสามารถจะได้เงินจากตรงนี้คือ 5 เท่าของเงินเดือนเรานะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องวุ่นวายในการไปหาคนมาค้ำหรือว่าหลักทรัพย์มาค้ำนะฮะเอกสารต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง การยื่นกู้ออนไลน์ การสมัครเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟัง เริ่มกันที่เรื่องของดอกเบี้ยก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ดอกเบี้ยของสินเชื่อประเภทส่วนบุคคลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16% ถึง 26% คือสูงสุดนะ แล้วถ้าเกิดว่า ดอกเบี้ยของธนาคารเกียรตินาคินที่ปล่อยสินเชื่อตัวนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละนะครับผมอาจจะแล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะครับว่าจะได้ดอกเบี้ยสักเท่าไหร่ แต่น่าจะไม่เกิน 26% แน่นอนนะฮะเพราะว่าผมเข้าไปเช็คข้อมูลดูแล้วนะฮะ แล้วก็คนที่ต้องการยื่นกู้เนี่ยนะฮะเงินเดือนจะต้อง 20,000 บาทขึ้นไปนะครับผมจึงจะยื่นกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะฮะก็อาจจะดูสูงนิดนึงนะแต่เท่าที่ผมมองนะก็คือสินเชื่อตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยให้กับคนที่เป็นพนักงานประจำ เจ้าของกิจการนะฮะในการยื่นกู้ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นพนักงานประจำจริงๆเนี่ยก็ต้องตำแหน่งสูงนิดนึงนะเงินเดือน 20,000 บาทเลยนะ หรือว่าใครที่ เข้ามาใหม่แต่เงินเดือนสูง 20,000 บาทเหมือนกันเนี่ยนะครับผมก็จะต้องอยู่ที่ทำงานนั้นๆเนี่ยมากกว่า 4 เดือน จึงจะมีโอกาสยื่นกู้ได้นะครับผม นะอ่ะโอเค พูดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพามาดูในเว็บไซต์ของเขาแล้วกันนะว่าถ้าเกิดสนใจจะกู้เนี่ยเราจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างในการยื่นกู้ในรอบแรก ข้อมูลในเว็บนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมยื่นกู้ไปแล้วจะได้แบบ 100% นะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมนี่คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งในการพิจารณาของธนาคารนะครับเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยธนาคารเข้ามาดูว่าเอ้ย ประวัติเราน่าสนใจนะฮะ ลองเช็คดูแล้วมันโอเคนะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา แล้วก็คุยกับทางธนาคารเอานะครับผมว่าเราจะยื่นกู้ได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับผม มาดูในส่วนแรกนะครับจะเป็นการกรอกชื่อนะครับผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะต้องการกรอกข้อมูลส่วนตัวให้กับเว็บไซต์ไหนก็ตามแต่ท่านผู้ชมจะต้องระวังให้ดีนะครับผมอย่าไปกรอกมั่วๆซั่วๆเด็ดขาดอย่าไปกรอกเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับถ้าเกิดจะไปกู้กับธนาคารไหนก็เข้าเว็บไซต์ของทางธนาคารนะครับมันจะปลอดภัยกว่านะโอเคครับผมนี่ก็เป็นเว็บไซต์ของธนาคารเกียรตินาคินนะครับผม ผมคลิกเข้าไปนะครับชื่อตรงนี้ก็จะใส่เป็นชื่อจริงของเรานะครับผมใส่แบบนี้ก็ได้นะฮะ นามสกุลก็เป็นนามสกุลของเราเลยนะครับผม โอเคนะครับขวัญใจชาวบ้านแบบนี้นะเบอร์โทรศัพท์อันนี้สำคัญเขาจะติดต่อกลับมาก็ตรงเบอร์โทรศัพท์นี้แหละครับผมพอเวลาเขาเช็คประวัติของเราแล้วเราผ่านนะ เขาจะติดต่อมาทางนี้นะฮะผมใส่ไปกัน นี่นะฮะ อีเมลก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาจะติดต่อกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าใครมีก็ใส่ไปนะครับผมแต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยมันข้ามได้นะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแต่คิดว่ามีแหละเพราะทุกคนส่วนใหญ่เล่น Facebook ใช่ไหม ส่วนใหญ่เล่น Facebook แล้วก็ใช้อีเมลในการเข้านะครับก็น่าจะมีนะสมมุติว่าผมจะใช้อีเมลนะฮะ นี่นะฮะนี่คืออีเมลที่ติดต่องานช่องเรานะครับใครที่สนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องเราก็สามารถติดต่อทางนี้ได้นะครับผมเงินเดือนเขากำหนดที่ 20,000 บาทขึ้นไปท่านผู้ชมก็กรอกไปนะครับสมมุติว่าผมกรอกไป 20,000 บาททั่วเลยแล้วกันนะฮะนี่นะฮะ ด้านล่างตรงนี้เป็น ข้อมูลที่เกี่ยวกับการที่จะให้เราเนี่ยยินยอมในการเผยแพร่ข้อมูลกับคู่ค้าของธนาคารนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะยื่นกู้จริงๆเนี่ยก็ต้องกดตกลงไปซึ่งอ่านดีๆก่อนนะครับข้อมูลในชุดนี้อ่านดีๆก่อนนะว่าเราพอใจหรือไม่พอใจนะเพราะว่าการกดตกลงในที่นี้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการเซ็นยอมรับนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลเราเมื่อเซ็นไปแล้วยอมรับไปแล้วเนี่ยนะครับผมในทางกฎหมายก็คือเขาสามารถดำเนินตามกฎหมายได้เลยนะ ก็อ่านดูก่อนนะครับอ่านเสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะครับข้อความข้อมูลของเราจะถูกส่งไปยังธนาคารเพื่อที่จะพิจารณาต่อนะครับผมว่าเราจะได้หรือเปล่านะมาดูว่าเอกสารอะไรบ้างนะครับผมคนที่จะกู้ได้เนี่ยสัญชาติไทยนะอายุ 20-60 ปีขึ้นไปนะฮะมีรายได้ประจำอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับผมผ่านการทดลองงานหรือว่ามีอายุการทำงานปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 4 เดือนขึ้นไปนะครับผมมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงานเนี่ยจะต้องติดต่อได้มีหลักแหล่งชัดเจนนะครับผมในส่วนของเอกสารนะฮะเอกสารเพื่อพิจารณาเนี่ยนะครับผมก็จะมี สำเนาหน้าแรกของสมุดเงินฝากของเราแล้วก็คือเวลาถ้าได้จริงๆเนี่ยเขาจะโอนเงินเข้าอันนี้นะครับผม2สลิปเงินเดือนนะครับผมเป็นตัวจริงนะในการยื่นกู้นะครับหนังสือรับรองเงินเดือนล่าสุดไม่เกิน2เดือนนะครับ ไปขอจาก หัวหน้างานหรือว่าเจ้าของบริษัทก็ได้นะครับผมเขาจะให้มานะใบรับรองเงินเดือนเนี่ยนะฮะต้องไม่เกิน2เดือนนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมสำเนาบัญชีเงินฝากแสดงรายได้ 6 เดือนย้อนหลังก็คือ statement นั่นแหละครับ ขอ statement มา 6 เดือนย้อนหลังนะครับผมโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเข้าเงื่อนไขแล้วอยากจะยื่นกู้เนี่ยนะฮะก็ลองดูรายละเอียดได้นะครับผมที่เว็บไซต์ของธนาคารเกียรตินาคินนะครับกับสินเชื่อ kkp personal loan นะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ผมน่าจะให้ข้อมูลไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับใครสงสัยตรงไหนอยากรู้ว่ากู้ได้ไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยอยากจะสอบถามผมไม่กล้าสอบถามธนาคารก็คอมเมนต์ไว้นะฮะถ้าผมอ่านผมตอบแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเรานะครับผมและก็สุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้คนที่คุณรักนะได้ฟังข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะนำไป วางแผนชีวิตนะครับผมจะได้ไม่ต้องขัดสนเรื่องของการเงินนะฮะก็อย่าลืมกดแชร์ไปที่หน้า Facebook นะครับผมใน Facebook กลุ่มก็ได้หรือว่าใน LINE กลุ่มก็ได้นะครับทำให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยได้เห็นข้อมูลตรงนี้นะ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับเขานะครับผมโอเคครับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับขวัญใจชาวบ้านจ้าไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ